นี้
สอง
ก็น่าจะโอเคอยู่ อุ้ยตกใจหมดเลยมันออกมาเร็วเกิน
โอ้ยจังเลยตั้งตัว ตัวเล็กอืม
ออก สองแล้วนะครับ อันที่สาม เดี๋ยวดูก่อนไอ้ตัว้
โอ
นี้มันติดนะแต่ว่ามันหลุดลิ้นหายไปเลยตัวนี้ก็น่าจะตัวใหญ่
อ่า อ่า
จริงๆน่าจะติดสามแล้วนะครับ มันจะติดกี่ตัว ตัวนี้มีไหม มี แต่น่าจะตัวเล็ก นะ ดูกันเอา น่านมากตัวมีตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
อ่า
สี่แล้วติดสี่แล้วนะเดี๋ยวเราจะดูว่ามันติดกี่ตัว ตัวนี้มีไหมเนี่ย มี โอ้โหหากินหมาน หมานมากเพิ่งมาหัดทำแล้วหมานมากเลยนะ มีตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง นี่ตัวเราติดมา 1 2 3 4 5 5ตัวละ ติดเกือบทุกตัว ตัวนี้ไม่มีมั้งเนี่ย ตัวนี้ไม่มี เดี๋ยวเอาตัวมีก่อน จะมีกี่ตัว อันนี้ไม่มีอ่ะ เอ้าแล้วตัวไหนไม่มีตัวนี้มีป่ะ ดูก่อน อ้าวมี ตัวเล็กนี่ตัวเล็กๆนี่
อืม
แต่ตัวเล็กตัวเล็กนี่เราน่าจะเอาไปเลี้ยงนะเอาไปปล่อย
อืม
เอาตัวนี้มีเอาไว้นี่ก่อน นี่ก่อนตัวนี้มี ตัวนี้มีไหมเนี่ย ไม่มีหมดแล้ว
ไม่รู้กี่ตัวนับสิ
เรามีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ติดอยู่1 2 3 4 5 6มีอยู่6ตัว
กี่ตัว
มี6มีติด6มีติด6อัน มี6ตัวนับดูมี6ตัวไหมเนี่ย
เจ็ดอ๋อ
1 2 3 4 5 6ไหมเนี่ย 1 2 1 2 3 4 5 6มันตายไหมมันไม่ตาย
อืม แล้วก็มีตัวมันตายตัวหนึ่ง อืมไม่ตายถือว่าไม่ตาย
นี่ตัวนี้เกือบตายเนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่แล้วนี่ แม่เดี๋ยวตัวเล็กเราไปปล่อย เอาไปปล่อยไว้แถวนี้
โอเค ฝากส่งท้ายเลยหน่อยไหมรู้สึกภาคภูมิใจหรือยังไง
หมานถือว่าหมาน ไม่เคยดักปลาไหลมาก่อน มาดักถือว่าหมาน จะบอกสูตรอาหารในครั้งหน้า ครั้งหน้าจะบอกสูตรอาหารสูตรดักมันทำอะไรบ้างเดี๋ยวบอกสูตรครั้งหน้าติดตามไว้ไม่ติดตามไม่รู้สูตรโอเค วันนี้เป็นวันที่2แล้วนะครับ ที่เราจะมาดูว่าที่เราดักปลาไหลไว้ มันจะได้ไหม นี่หมายแรกที่เราเอาลงไป อยู่ไหนวะ
<laughs> ลืม <laughs> ชุดเก็บปลาไหล
อ้าวอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่ตรงนี้
อ้าวทำไมไม่เห็นมันแล้ว
นี่ แถวนี้แหละเนี่ยพี่นอนอยู่
เอ้ามันร่วงลงไปในน้ำบ่
บ่จม
จมน้ำบ่ นี่ใส่วะ
เดินไปอีกเนี่ย
โอ้อยู่นี่
นั่นแหละ
โอ้ยเนาะพี่น้อง มีไหมเอ่ย มีไหมเนี่ย ไม่มี
โบเบประมาณ แสดงว่าต้องเอากลับไปไว้ที่เดิมตรงนู้นที่มันได้ปลาน่ะตรงน้ำไหลตรงข้างหอยนู้น
ทีนี้ไม่มี
สอง
มาแล้วนะครับ จุดที่สอง เอามันจมน้ำหายหมดเลย
<laughs>
เราไว้ไหนวะ
ฝนมันตก
ฝนมันตกมันจมน้ำเลยวะเฮ้ย
เพราะว่าวันนั้นน่ะฝนตกหนักอยู่
เอ้าอยู่ใส่ระบาด
เดี๋ยวมาอีกเดินมาอีก เขาไม่ได้เอาใส่ถุงมือมา
เอ้า โอ้อยู่นี่น้ำจมหมดเลยวะ
เพราะว่าฝนตก
น้ำมันท่วม ไม่มี
บ่มาอีกแล้วน้ำตก เอียนหนีเบิดแล้ว
น้ำมันท่วมขึ้นมานี่หมดเลย
ใช่ค่ะวันนั้นฝนมันตกหนักจำได้ไหมล่ะ
โอ้แต่เหม็นมากเลยนะ
ไม่มี11บ้างลานคอยดูว่าจะได้เท่าไหร่ ยิ่งไปโม้กับเพื่อนไม่อยู่
ไปฟังสิบัดนี้ เรา
จุดที่สาม
มันติดมันก็ตาย
น้ำท่วมหมดแต่ ไปประมาณแสดงว่าเป็นเพราะน้ำท่วมบอกฝนตก
แม่นดอก
ผู้ใดอีกแล้ว
อุ้ยเหม็น น่าจะมีเลย
มี <laughs> กันโอเค
มี
<laughs>
ตัวนี้มีเว้ยแต่ตัวเล็กเว้ย
ได้อยู่
น่ามีเว้ย น่ามีเว้ย ทำไม มี
เออดีใจอ่ะ
อ้าวมีตัวนี้มี
จุดที่สามได้หนึ่งแล้ว จุดที่สี่ใกล้ๆกัน
น้ำท่วม น้ำท่วมมันตายนะนี่
ฝนตกเนาะ
ไม่มี
จุดนี้ไม่มี
จุดที่ห้าน้ำท่วมมันก็ตาย ถ้ามันติดมันก็ตาย
ตัวนี้เหมือนว่าทอดอะไรว่าครูไม่น่าจะได้เยอะเหมือน <laughs>
ไม่มี
อาหารอย่างดี เอี่ยนไม่กิน ไม่ใช่มันไม่กินหรอก มันฝนตก
เอา เอา
อ้าว
มี แต่มันตายเพราะว่าน้ำมันท่วม
น้ำท่วม มันไม่มีหายใจเออ
น้ำท่วมนี่มันตาย แต่มี
ไม่ใช่มันเน่าอืดหมดแล้วเปล่า
น่ะ น่ะ มี
กี่วันแล้วเนี่ย
แต่มันตาย
ไปแม่ดู
นี่ไงหัวมันออกมาแล้ว
ว้ายไหนว่าตายไม่ได้ตาย
มันตายแล้ว
โอ้ อืม ตัวนี้ถ้าติดก็ไม่ตาย
ไม่มี
ไม่มี ตรงนี้ไม่หมานนะ ครั้งที่แล้วก็ไม่ได้ พี่ต้องเปลี่ยนมุม
ตัวนั้นน้ำมันไหล น้ำไหลมากมัน
อืม ใช่มันต้องเป็นทางน้ำไหล
เลยหย่อน
จุดนี้ไม่มาเอ็ด
น้ำไม่ท่วมแต่จะมีไหม ตัวนี้น่าจะมีนะ ดูพื้นที่แล้วน่าจะได้
กันนะ ให้กำลังใจตัวเอง
ให้กำลังใจตัวเองก่อน โอ้ยเสียเอ้ย ไม่มี
ไม่มี ไป อ่ะสรุปว่ามี
มี
<laughs>
นาน นานตัวที่สาม
แสดงว่าอาหารดี
มีได้ตัวที่สามแล้ว
<laughs> ดีใจ 5 6 7 7หรือ8
8 จุดไหนก็ช่าง
ไป
โอ้ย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 ไป
ลื่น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 
โอ้ตัวนี้มดขึ้นครับมดขึ้น
<laughs> มดขึ้นคือ
มีไม่มี
มันมากินอาหาร
ไม่มี ไม่มี ไม่มีเพราะว่ามันหลุด
อ้าว ปอกมันหลุด
หายไปเลย
ปอกหลุดหายเลย แสดงว่ามันมาแล้วมันมาแล้วมันตัวใหญ่มันดันออก
แปลว่ามันต้องได้ตัวใหญ่ มันดันออก
อืมถ้างั้นหายเลย
หายเลย
คือตัวใหญ่ เอามันไม่อยู่
ไม่มีเลย
<laughs> อาหารก็หมด
ลิ้นหายเลย
ลิ้นก็หาย มีนัดล้างตาเสียลิ้นหาย
นี่ ลิ้นหลุดไปเลย
แสดงว่าตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่มันอ้าว เมื่อกี้ได้ตัวใหญ่ มันหลุดออก ลิ้นออกเลย ดูรอดูตรงนี้
โอ้ยอย่าบาดมือ
ตรงนี้ยาบาดมือไม่ได้ใส่ถุงมือมา บมาน
ได้ไหมได้เดี๋ยวดูก่อน ได้
อู้คือมาได้ไปทาง
ได้ ได้
<laughs> อาหารดี
<laughs> ถ้าจริงๆเลย ห้าอันที่ห้าได้แล้วนี่
พอไอ้ตัวนั้นมันลิ้นมันหลุด
นี่มีตัว น่ะ น่านมีตัวแน่นอน
ไป
เรา
<laughs> จุดสุดท้าย
เอา
จุดนี้ก่อน
จุด เกือบสุดท้ายแล้ว
จุดที่คิดว่าจะได้มันจะได้ไหม
ที่คิดว่าจะได้จะได้ไหม
มันใกล้บ้านจัด
เธอว่าได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้ หมานอีกแล้วครับท่านตัวใหญ่ด้วย
เพราะจุดนี้มันน่าจะได้
ดูนะตัวใหญ่ไหมนี่ ตัวใหญ่ อย่างน้อยสองตัว
ป๊าดมองเนี่ยมองเนี่ยตรงนี้มันรก
นี่ตัวนี้มีของเดี๋ยวดูตัวนี้
โฮซิโฮซิ
น่าจะตัวใหญ่ตัวนั้นนะหนักเลย
มา
นี่ตัวนี้ตัวนี้
หมานแท้วะ เจ้าพ่อนี่
โอ้ยโอ้ยลงลำบาก
จุดสุดท้าย
โอ้ยโอ้ย มี ไหมนี่ถ้ามันหนักๆมีนะนี่ พูดไปเล่นไป
มีหรือน้ำ
มีไหมนี่ นี่ไงหัวมันนี่
ได้อีก
นี่มีอีก มีอีกแล้ว
5 6 7 7 จุดอุ้ย
โอ้ เราพลาดอยู่3อันมั้ง
ใช่แล้วทีนี้เรียนรู้จากข้อผิดพลาดตรงนั้นน่ะมันไม่
พลาดอยู่3 อัน พลาดอยู่ 3 11พลาด3เรามาดูกันตัวใหญ่ขนาดไหนตัวนี้น่าจะตัวใหญ่เนี่ยหนักเลยเนี่ยตัวนี้
รู้แล้ว ไป
เรามาลุ้นกันจะได้ตัวใหญ่หรือตัวเล็กขนาดไหน นี่ตัวนี้ คาดว่าน่าจะตัวใหญ่หรือหลายตัวเพราะว่ามันหนัก แต่การเอาออกผมก็กลัวเหมือนกันเดี๋ยวหาอะไรแย่ก่อน อ่ะ เอานี่ เปิดลิ้นปั๊บ ทำไมไม่ออกมาล่ะครับพี่น้อง เอาทำไมไม่ออกอ่ะ
ระวังจะกัดหน้า
ตัวใหญ่มากเลยนะ ทำไมไม่ออกอ่ะ เอา ไม่ออกซะงั้น ออกมาสิท่าน เฮ้ยทำไมไม่ออกอ่ะ เสียงมันบุบับบุบับเลยฟังเสียง นู่น ทำไมไม่ออกอ่ะ
ระวังมือ กัดอยู่ดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากนี่ตัวแรกผลผลิตตัวแรกนะครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ เฮ้ย
ตัวนี้
มันยังมีอีก มีอีก
ฟองที่สอง
เอ้านี่อีกตัวนึง <laughs> ออกมาอีกตัวนึงแล้ว
ติดสอง อันนี้ที่อยู่หลังบ้านเนี่ย
สองตัว ที่อยู่หลังบ้านนะครับตัวนี้ เอาอีกไหมนี่เดี๋ยว หมดแล้ว หมดยัง หมดแล้ว
ได้
โอ้
สองตัวใหญ่
เยี่ยม ผลผลิตนี่คืออันแรกผ่านไปนี้
สอง
ก็น่าจะโอเคอยู่ อุ้ยตกใจหมดเลยมันออกมาเร็วเกิน
โอ้ยจังเลยตั้งตัว
ออก
เล็ก
สองแล้วนะครับ อันที่สาม เดี๋ยวดูก่อนไอ้ตัวนี้มันติดนะแต่ว่ามันหลุดลิ้นหายไปเลยตัวนี้ก็น่าจะตัวใหญ่
โอ้ อ่า อ่า
จริงๆน่าจะติดสามแล้วนะครับ มันจะติดกี่ตัว ตัวนี้มีไหม มี แต่น่าจะตัวเล็ก นะ ดูกันเอา น่านมากตัวมีตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
อ่า
สี่แล้วติดสี่แล้วนะเดี๋ยวเราจะดูว่ามันติดกี่ตัว ตัวนี้มีไหมเนี่ย มี โอ้โหหากินหมาน หมานมากเพิ่งมาหัดทำแล้วหมานมากเลยนะ นี่มีตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง นี่แล้วเราติดมา1 2 3 4 5 5ตัวละ ติดเกือบทุกตัว ตัวนี้ไม่มีมั้งเนี่ย ตัวนี้ไม่มี เดี๋ยวเอาตัวมีก่อน จะมีกี่ตัว อันนี้ไม่มีเหรอ เอ้าแล้วตัวไหนไม่มีตัวนี้มีป่ะ ดูก่อน อ้าวมี ตัวเล็กนี่ตัวเล็กๆนี่
อืม
แต่ตัวเล็กตัวเล็กนี่เราน่าจะเอาไปเลี้ยงนะเอาไปปล่อย
อืม
เอาตัวนี้มีเอาไว้นี่ก่อน นี่ก่อนตัวนี้มี ตัวนี้มีไหมเนี่ย ไม่มีหมดแล้ว
ไม่รู้กี่ตัวนับสิ
เรามีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ติดอยู่1 2 3 4 5 6มีอยู่6ตัว
กี่ตัว
มี6มีติด6มีติด6อัน มี6ตัวนับดูมี6ตัวไหมเนี่ย
เจ็ด
1 2 3 4 5 หกแล้วนี่หนึ่งสอง
อืม
หนึ่งสองสาม
แล้วก็มีตัวมันตายตัวหนึ่ง
สี่ ห้าหก มันตายไหมมันไม่ตาย
อืมไม่ตายถือว่าไม่ตาย
นี่ตัวนี้เกือบตายนี่ตัวนี้ตัวใหญ่แล้วนี่ แม่เดี๋ยวตัวเล็กเราไปปล่อย เอาไปปล่อยไว้แถวนี้
โอเค ฝากส่งท้ายเลยหน่อยไหมรู้สึกภาคภูมิใจหรือยังไง
หมานถือว่าหมาน ไม่เคยดักปลาไหลมาก่อน มาดักถือว่าหมาน จะบอกสูตรอาหารในครั้งหน้า ครั้งหน้าจะบอกสูตรอาหาร สูตรดักมันทำอะไรบ้าง เดี๋ยวบอกสูตรครั้งหน้า ติดตามไว้ ไม่ติดตามไม่รู้สูตร โอเค